สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดเพนก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของ บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะนะคะพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่มีความน่าฮักน่าแพงในตัวอยู่แล้วสำหรับอีหลานะคะแอดเพนเองก็ได้ลงคลิปให้เบิ่งนิดๆนะคะ เอาความน่าฮักมาตอนมาฝากนะคะแนวกะที่สำคัญก็คืออีหลาน้อยนะคะในทำการแสดงเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าได้เห็นหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น FC ฮักหอมเนาะพี่น้องเนาะอยากจะเอาติปไม้ติปมือมาฝากโอ้ยแอดเพนเองก็มีภาพมาฝากนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าเท่าที่เบิ่งแล้วหลายผู้หลายคนเนาะอยากเห็นอีหลาน้อย อยากสัมผัสอีหลาน้อยนะคะ อยากต่อยมือ นะคะ มื้อวานนี้อีหลาน้อยเพิ่นก็เอามือน้อยๆเพิ่นถือไม้เนาะหลายคนก็ยืดยื้อเพื่อที่จะไปแตะมือหน่อยอีหลาน้อย โอ้ยเดเงินเดทองย่านตะลูกบ่มาเอาเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจที่อีหลาน้อยได้รับกับพ่อๆแม่ๆ FC มาตลอด ไหว้แล้วรับรับแล้วไหว้อีหลาน้อยเฮ็ดแบบนี้มาโดยตลอด มีความน่าฮักน่าแพง แล้วก็บอกพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกมื้อว่าหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อย ได้บอกกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกมื้อนะคะ แล้ววันนี้แอดเพียนเองก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาน้อยทุกมื้อคือกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสู่ผู้สู่คนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปของแอดเพียนเด้อว่าแสดงความคิดเห็นร่วมกันว่าเป็นจังใดนะคะ ส่วนแอดเพียนเองก็สิเว้าให้ฟังว่าตลอดเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแอดเพียนเองก็สิมีการสรุปงานนะคะ ถือว่าส่งงานของแอดเพียนทุกสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อยนะคะ ที่ให้ได้รับการ เอ่อเอิ่นว่ามีการเบิงนะคะ มีการเข้ารับชมหลายที่สุดก็คือคลิปของอุ๋งอิ๋งนะคะแอดเพียนได้ขึ้นหัวข้อว่า พาดหน้าปกว่าอุ๋งอิ๋งกับสามประโยคที่พี่คำมอสมอบให้ นะคะ อุ๋งอิ๋งกับสามประโยคคำมอสมอบให้นะคะ ได้ถึง สองพัน หกร้อยครั้งเลยทีเดียวนะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC สุผู้สุคนที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในหันกับเป็นเรื่องเล่าวของพี่คำมอด นะคะ เพิ่นได้ให้คำนิยามกับอีหลาน้อยสามประโยคนะคะ เป็นอีหยังแน่จังใดก็ฝาก ท่านใดที่ยังบ่ทันได้รับชมหรือรับชมแล้ว ก็ฝากเข้าไปดันๆ คลิปนี้ให้กับแอดเพนแหน่เด้อพี่น้องเขารับชมได้นะคะ สองพันหกร้อย ครั้งที่แอดเพนได้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะกำลังไหลอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในรอบเจ็ดวันนะคะ ที่เป็นสองร่องลงมาก็คือ คลิปของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะแอดเพนอิงลงไว้ว่าอ่าขึ้นหน้าปกว่าอุ๋งอิ๋งบ่ถิ่มบ่ป๋าพ่อโจดอกนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือมีคนเข้ามารับชมถึง สองพันสามร้อย ครั้ง นะคะ คลิปนี้ในเนื้อเนื้อหาของคลิปก็คือ เป็นเรื่องเล่าวที่บอสโจได้ขอให้อีหลาน้อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้าไปดันๆ เพลงใหม่ของพ่อโจแน่ก็คือเพลง ฮักน้องได้สองเมาเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะคะสองคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่โดดเด่นนะคะ ในเจ็ดมื้อที่ผ่านมานะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณขอบคุณไปทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณไปทาง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะแอดเพ่นเองได้หยิบยกขึ้นมาเว้าก็ขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะแอดเพ่นเองก็ยังคงฝากคลิปของแอดเพ่นนะคะบ่ว่าจะเป็นย้อนหลังหรือลงสู่มือนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากเห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC แสดงความคิดเห็นนะคะ พี่น้อง แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เฮาสิได้พบพ้อกันทุกมื้อนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะบอโจเองเพิ่นก็ได้ฝาก นะคะ ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะก็สิมีท้ายคลิปก็สิมีคลิปพิเศษนะคะสำหรับ อีหลาน้อยกับพ่อนะคะ ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ได้มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ ฝากแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ ตรงนี้ก็คือช่องของแอดเพนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะ ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสจูนะคะ พี่น้องที่ให้ความกรุณากับอีกับอีหลาหน่อยพร้อมนะคะ ที่ให้ความกรุณากับแอดเพนนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ